อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน อาวิธีการป้องกัน Facebook นะครับอ่า อ่าผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับ มาดูกันว่ามันเป็นยังไง อ่ะนี่นะครับ อ่ารอดูแป๊บหนึ่ง อ่าเนี่ยครับ คือมันจะเด้งขึ้นมาถามเราว่าเราจะเซฟ รหัสผ่านไหมอ่าถ้า อ่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเผลอลืมไปเซฟรหัสผ่านนะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือ เวลาที่เราเข้าสู่ระบบอ่าในครั้งต่อไปเนี่ย คือเราไม่ต้องกรอกรหัสผ่านอีก แต่ข้อเสียของมันก็คือว่า ถ้าเราไปใช้คอมพิวเตอร์ที่ร้านเน็ตต่างๆอย่างเงี้ย นะครับ มันไม่ปลอดภัยนะครับ ให้ติ๊กที่ตรงนี้นะครับ อ่า นะครับผม อ่า แล้วถ้า เกิดสมมติว่าหลงไปติ๊กแล้วล่ะ อ่า ให้ทำแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมออกจากระบบให้ดูก่อน อ่า อย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าเรา อ่า เผลอไปเซฟรหัสผ่าน อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่า เรียบร้อยนะครับ อ่า มาดูที่ตรงนี้ครับ เนี่ยนะครับ คือมันจะโชว์ อ่า ชื่ออีเมลของเรา แล้วก็รหัสผ่าน คือมันจะจดจำรหัสผ่านเรา อ่า แล้วทีนี้เมื่อเรา อ่า ออก Facebook โดยที่ไม่ได้ติ๊กออกจากระบบเนี่ยนะครับ อ่า อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ปั๊บ อ่า รอสักครู่ครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ อ่า มันจะมีรหัสผ่านค้างอยู่นะครับ ซึ่งวิธีการเนี่ยก็ง่ายมากนะครับ อ่ะ ติ๊กเข้าสู่ระบบไปเลย อ่า อันนี้ไม่เกี่ยว อ่ะ สักครู่นะครับ อ่า เด้งมาไหม จะเด้งขึ้นมาไหม อ้าว ทำไมเงียบ เฮ้ย นี่คุณ เด้งขึ้นมาสิครับ อ่ะ มันซ่อนตัว เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งครับ อ่ะ จริงๆด้วย อ่ะ เห็นไหมครับ คือ อ่ะ งั้นลองทำวิธีนี้ดูครับ ออกจากระบบก่อน อ่า วันนี้เราจะมาดวลกัน อ่า เห็นไหมครับ มันมีตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับ อ่ะ ติ๊กมาเลยครับ นี่ ติ๊กตัวนี้ครับ กากบาท นี่ เอาออกเลย แล้วก็ตัวนี้ครับ อ่า นะครับ เอาตัวนี้ออกครับ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยแล้ว อ่ะ มาดูทีนี้ ปั๊บ อ่า ไม่เจอแล้ว เห็นไหมครับ อ่า ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ก็ลอง อ่า เอาไปทำใช้กันดูนะครับ อ่า สำหรับ อ่า ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ test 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 อ่า นะครับ วันนี้ก็ test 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 อ่า นะครับ วันนี้ก็ test test อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน อาวิธีการป้องกัน Facebook นะครับอ่า อ่าผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับ มาดูกันว่ามันเป็นยังไง อ่ะนี่นะครับ อ่ารอดูแป๊บหนึ่ง อ่าเนี่ยครับ คือมันจะเด้งขึ้นมาถามเราว่าเราจะเซฟ รหัสผ่านไหมอ่าถ้า อ่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเผลอลืมไปเซฟรหัสผ่านนะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือ เวลาที่เราเข้าสู่ระบบอ่าในครั้งต่อไปเนี่ย คือเราไม่ต้องกรอกรหัสผ่านอีก แต่ข้อเสียของมันก็คือว่า ถ้าเราไปใช้คอมพิวเตอร์ที่ ร้านเน็ตต่างๆอย่างเงี้ย นะครับ มันไม่ปลอดภัยนะครับ ให้ติ๊กที่ตรงนี้นะครับ อ่า นะครับผม อ่า แล้วถ้า เกิดสมมติว่าหลงไปติ๊กแล้วล่ะ อ่า ให้ทำแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมออกจากระบบให้ดูก่อน อ่า อย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าเรา อ่า เผลอไปเซฟรหัสผ่าน อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่า เรียบร้อยนะครับ อ่า มาดูที่ตรงนี้ครับ เนี่ยนะครับ คือมันจะโชว์ อ่า ชื่ออีเมลของเรา แล้วก็รหัสผ่าน คือมันจะจดจำรหัสผ่านเรา อ่า แล้วทีนี้เมื่อเรา อ่า ออก Facebook โดยที่ไม่ได้ติ๊กออกจากระบบเนี่ยนะครับ อ่า อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ปั๊บ อ่า รอสักครู่ครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ อ่า มันจะมีรหัสผ่านค้างอยู่นะครับ ซึ่งวิธีการเนี่ยก็ง่ายมากนะครับ อ่ะ ติ๊กเข้าสู่ระบบไปเลย อ่า อันนี้ไม่เกี่ยว อ่ะ สักครู่นะครับ อ่า เด้งมาไหม จะเด้งขึ้นมาไหม อ้าว ทำไมเงียบ เฮ้ย นี่คุณ เด้งขึ้นมาสิ อ่ะ มันซ่อนตัว เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งครับ อ่า จริงๆด้วย อ่า เห็นไหมครับ คือ อ่ะ งั้นลองทำวิธีนี้ดูครับ ออกจากระบบก่อน อ่า วันนี้เราจะมาดวลกัน อ่า เห็นไหมครับ มันมีตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับ อ่ะ ติ๊กมาเลยครับ นี่ ติ๊กตัวนี้ครับ กากบาท นี่ เอาออกเลย แล้วก็ตัวนี้ครับ อ่า นะครับ เอาตัวนี้ออกครับ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยแล้ว อ่ะ มาดูทีนี้ ปั๊บ อ่า ไม่เจอแล้ว เห็นไหมครับ อ่า ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ก็ลอง อ่า เอาไปทำใช้กันดูนะครับ อ่า สำหรับ อ่า ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เพลง เพลงเปิดนะ อืมเพลงนี้ เออ ฟังเพลงแล้วเนี่ยเสียงอยู่นะครับถ้าไม่ชอบเพลงเนี่ยก็ไม่ว่ากัน นะครับก็เข้าสู่ระบบไปเลย ตรงนี้ก็คือ โอเคนะ อ่าโอเคนะ จะเริ่มเรียบร้อยแล้ว อ่าตรงนี้เนี่ย เลือกเรียบร้อยแล้ว โอเค ครับ อ่าเพลงนี้ตัวนี้ตัวนี้ ออกจากระบบไป อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองกัน อ่าตอนนี้เนี่ยมันมีตัวนี้อยู่นะครับ ปึ๊บนะครับ เนี่ย ถ้าตัวนี้เนี่ยกากบาทก็เอาออกเลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ย อ่า นะครับ เอาตัวนี้ออกก่อนปึ๊บอ่า เรียบร้อย เราจะมาตรงนี้ ปึ๊บ อ่าได้เจอแล้วตรงนี้เนี่ย อ่าซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ที่เรา อ่าเอาไปทำใช้กันดูนะครับ อ่าเป็นรหัสอ่าเป็นเลขตั้งแต่ตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ